เนี่ยได้ยังกินข้าวเนาะนี่เนาะ เท้า
หืม
ได้กินข้าว
ผัดกะเพรากุ้งเถา
โอ้ยกินข้าวเจ้าคือบ่เอิ้นข่อยเนี่ย
มามาเถามากินข้าว
โอ้ ถ้าบ่เฮ็ดหน้าที่บ่เอิ้น
อือข่อยบ่เห็นเจ้าเนาะ
เออ
เจ้าไปไหนมา
โอ้ยไปเล่นน้ำเขาเจ้าละเห็นเขาเจ้าเข้าขึ้นเล่ากันก็เลยไปเบิ่งว่าเขาเจ้าได้เข้าหลายปานใดซั่นดอกอืมเหลือแต่หัวกุ้งนี่นะ
อย่าต้องหัวกุ้งอะเฒ่า
ฮะ
มันบ่อิ่มก็เขาจ้ำเอา
โอ
อย่าไปคุยเอ้อจ้ำเนี่ยเอาจ้ำเอาเดี๋ยวมันก็อิ่ม
โอ้ เฮ็ดกับข้าวก็ได้ บ่เพื่อลูกเพื่อผัวเลยเนาะเพื่อได้เจ้าของเนาะ
สิเพื่อจังใด ผู้หนึ่งออกไปเที่ยว บ่รู้ว่าสิมายามใด ไปกินเบิดนั่นแหล้วออกไปข้างนอกเนาะ ไปบ้านหมู่ก็นึกว่าสิกินข้าวนำหมู่ว่าชวนกันกินข้าว
อืม อืม
เออ นั่นละมันจังสิอิ่ม อันนี้ก็จ้ำเอานี่
เป็นให้เนาะอืม หมู่มัน โทรมาเอิ้นที่แรก บอกมันไปเสียนไปว่าบ่ได้ไปซอย อืม
อืม
บ่รู้ว่ามื้อนี้สิว่างเนี่ยอืม ปดไปแล้วคนมันหลายแล้ว เขาเฮ็ดสิแล้วแล้วเห็นเบิ่งซิอืม ก็เลยมา
อืม
อืม
จากแล้วข้อยตื่นมาบ่พ้อไผจักคนเนาะ ห่วยว่าบ่มีไผอยู่บ้านเนาะก็เฮ็ดกินแต่เจ้าของหั้นแหล้ว
มาขึ้นฟ้าเป็น กรอบดีฮะ
เออกรอบแล้วเนาะ เพิ่นเอามาฝาก
อืม
เออนั่นละเท่านั่นละเออมันจังสิอิ่ม
อืม
กินไปก่อน
อัน เขาจะเว้ากัน
ว่า
มาบัก เท้า เคยไหม มาอยู่เฮียน ข้างกัน มันทะเลาะกับเมีย แต่งงานกันได้ท่านพ่อเดือนอยู่ มันกินเหล้าหลายเมียมันเลยว่าให้ เมียมันว่าให้ เครียดเลยไปนอนนะ อืมก็เลยเว้ากันห่วย เขาไม่ป่ามันจังซี่นี่ ยังหนีเมีย ออกไปนอน ทองนอนทาอยู่ เป็นแบบนี้นี่ เฮ็ดจังใดมันสิ ได้ลูกมีลูก แทนที่เขาไม่ป่ามันนี่สิอยู่ร่วมกันนอนร่วมกัน เออ กับ
เจ้า รู้ดีแต่เรื่องของคนอื่นบัดเรื่องของเจ้าของน่ะ เฮ็ดจักเที่ยบ่
อืม
เอาจ้ำเข้าไปจ้ำแห้งๆ